เพราะว่าปลูกข้าวปลูกมันมันไม่ได้เป็นเจ้าของครับคือเราปลูกหมากมันเป็นเจ้าของเรากำหนดราคาได้
อย่างพี่เป็นคนรับซื้อหมากคิดว่าอนาคตนี่หมากนี่ราคาจะดีไปตลอดไหมครับ
ดีตลอดครับตลอดทุกปีเลยไม่มีราคาตก
แล้วหมากทุกวันนี้ยังมีคนกินไหมครับพี่
มีกินครับกินเยอะมากเลยตลาดต้องการมาก
อ๋อผมนึกว่าหมากทุกวันนี้ไม่มีใครกินแล้วก็เลยขายไม่ได้
โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย
แล้วครับ
ราคาดี
อ๋อครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามและรับชมช่อง jumnong farm channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูอาชีพเกษตรกรรมอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยจะมีใครทำนะครับและก็อาจจะเรียกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่คนอาจจะมองข้ามนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านท่าพระนะครับตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับผมมาเยี่ยมชมสวนหมากพ่อจันแดงบุตรดีนะครับพ่อสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตถามพ่อว่าก่อนที่พ่อจันแดงจะมาปลูกสวนหมากนี่พ่อทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ผมเคยทำงานเหมืองแร่แล้วก็ถูกล่มจมก็ถูกไอ้พายุมันถล่มทับหมดผมเลยไม่มีอะไรเหลือก็เลยหันมาซื้อดินเขาไร่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เริ่มปลูกทยอยทยอยไปเรื่อยๆจนมาได้ปลูกประมาณ 5-6 ไร่ก็พอได้อยู่ได้กินเพราะว่ารายได้มันพอสมควร
ผมเห็นแถวๆนี้นะครับพ่อเขาปลูกมันปลูกข้าวทำไมพ่อจันแดงถึงเลือกมาปลูกหมากนะครับ
เพราะว่าปลูกข้าวปลูกมันมันไม่ได้เป็นเจ้าของครับคือเราปลูกหมากมันเป็นเจ้าของเรากำหนดราคาได้ก็เลยหันมาปลูกหมาก
บริเวณที่พ่อปลูกหมากตรงนี้นะครับเนื้อที่กี่ไร่เลยครับพ่อ
ในที่5 ไร่กับ3 งาน88 ตารางวาครับ
หมากที่ปลูกที่สวนนะครับพ่อปลูกหมากพันธุ์อะไรครับ
ปลูกพัน5 ดาวครับ
พันธุ์ห้าดาว
ครับ
พันธุ์ห้าดาวนี่เป็นพันธุ์พื้นถิ่นที่นี่เลยครับพ่อ
คือลักษณะการ5 ดาวคือว่าเป็นจะไปคัดออกพอคัดออกไปมันจะมีลูกโต
ครับ
และเป็นลูกดกลูกมากและทีนี้รายได้มันก็รู้สึกว่าจะดีกว่าพันธุ์ธรรมดา
วันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับพอดีช่วงที่ผมมาถ่ายนะครับเป็นช่วงที่ หมากมันยังไม่สุกนะครับ ก็ยังเป็นหมากอ่อนนะครับ หมากมันจะสุกช่วงเดือนไหนครับพ่อ
เดือน ตุลาพฤศจิกาครับ
อ๋อสุกช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา
ครับครับ
ช่วงนี้พ่อก็จะขายเป็นหมากอ่อนเลยครับพ่อ
ครับครับขายเป็นปากอ่อนไป
ที่สวนพ่อตั้งขายทั้งหมากอ่อน
ครับ
หมากสุก
ครับและต้นบากด้วย
พอดีมาถ่ายคลิปนะครับ เจอพ่อค้ามารับซื้อหมากพอดีนะครับ พี่ผมถามหน่อย
ครับ
หมากอ่อนนี่พี่รับซื้อจากสวนไปกิโลเท่าไหร่ครับ
ก็กิโลละบางทีก็กิโลละ100บางทีก็ 80
อ๋อ ครับ
ตามช่วงเยอะช่วงน้อย
แล้วหมากทุกวันนี้ยังมีคนกินไหมครับพี่
มีกินครับกินเยอะมากเลย ตลาดต้องการมาก
หมากนี่นะครับ
ครับ
อ๋อผมนึกว่าหมากทุกวันนี้ไม่มีใครกินแล้วก็เลยขายไม่ได้
โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย
เลยครับ
ราคาดี
อ๋อครับ
ถ้ารุ่น
ขายดีไหมครับ
ขายดีครับ
เอาไปขายที่ไหนครับ
ตลาดนัดครับ บางทีก็ตามบ้านเขา ตามงานตามพิธีการเขาสั่ง
ครับ
กระเด็ดไปให้เขา
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมพอดีมาเจอพ่อค้าที่รับซื้อหมากพอดี
ครับ
มาเก็บเองนะพี่เนาะ
ครับปีนเองอะไรเองหมดเลย
อ๋อเพราะว่าพ่อแกเก็บไม่ได้เลยเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
อย่างพี่เป็นคนรับซื้อหมากคิดว่าอนาคตนี่หมากนี่ราคาจะดีไปตลอดไหมครับ
ดีตลอดครับ ตลอดทุกปีเลย ไม่มีราคาตก
เพราะว่าไม่มีใครปลูกเนาะ
ครับ
อ๋อ ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
ครับพ่อหมากมันชอบดินแบบไหนครับพ่อ
มันชอบทุกอย่างเลยแต่ว่าส่วนมากมันจะชอบดินล้วนมากกว่าแต่ดินเหนียวก็ปลูกได้แต่ว่าเราช่วยน้ำมันนะ
ครับ
กลัวมันจะแห้ง
หมากปลูกกับดินได้ทุกชนิดหรือพ่อ
ปลูกได้ทุกที่
ครับหมากมันเป็นพืชที่ชอบแสงไหมครับพ่อชอบแดดไหมครับ
ไม่ค่อยชอบแดดมันชอบชื้นเย็นเย็น
อ๋อไม่ค่อยชอบแดดครับชอบความชื้นคือปลูกหมากต้องมีน้ำมันให้ตลอดพ่อ
ถ้ามีน้ำก็ดีไม่มีน้ำก็มันก็ไม่ค่อยได้ผลเต็มที่
ครับ ระยะห่างในการปลูกหมากนะพ่อ
ระยะห่างการปลูกหมากก็ห่างเมตร50
คือระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถวเมตร50ครับพ่อ
เมตร50ทั้งสองอย่าง
อ๋อเมตร50คูณเมตร50ครับ
พอมันโตขึ้นไปสูงๆแล้วก็ปลูกแซมข้างล่างได้ประมาณ20 ปีหรือ10 ปีแล้วจะปลูกแซมได้
ครับแล้วหมากพ่อหมากเราปลูกไปแล้วการดูแลใส่ปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยยังไงพ่อใส่ปุ๋ยแบบ
ใส่ปุ๋ยก็รดน้ำใส่ปุ๋ยคอกเราก็ได้ปุ๋ย หรือเรามีปุ๋ยวิทยาศาสตร์เราก็ใส่มั่งแต่อย่าใส่มากแรงใส่ต้นหนึ่งกำหนึ่งก็พอแล้ว
ครับใส่ทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมี
ถ้าใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็เซมิโสมมันจะได้ผลดีมากขึ้น
ครับปุ๋ยเคมีสูตรไหนครับพ่อ
ก็มันส่วนมากก็เราจะเป็น15 15
อ๋อใช้สูตรเสมอแล้วครับพ่อ
ครับครับ
พ่อหมากปลูกกี่ปีนะครับถึงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตครับพ่อ
ถ้าเรารักษาดีก็ประมาณ4 ปีอย่างช้านะเริ่ม3
ครับ
ปีมันจะเริ่มตั้งท้องเลย
ครับ
<coughs> ปีที่4ก็ได้ผล
ครับ หมากพอเราปลูกไปแล้วเราจะขายให้ใครครับพ่อ
ขอให้เรามีหมากอย่างเดียว
เลยครับ อ๋อ
พอค้าเต็มไปหมด
หมากนี่นะครับพ่อ ราคารับซื้อที่พ่อขายที่สวนนะพ่อขายยังไงครับ
มันก็แล้วแต่ฤดูครับมันก็กำหนดไม่ได้ช่วงหมากมากมันก็ลดราคาหน่อย
ราคาที่พ่อค้ารับซื้อหมาก รับซื้อกิโลเท่าไหร่ครับพ่อขายยังไงครับ
มันอยู่ที่พูดถึงราคาหมากแห้งหรือว่าหมากลูกหรือหมากมันมีลักษณะหลายอย่างครับ
ครับหมากแห้งครับพ่อ
หมากแห้งก็ ปีมันเป็นบางปีเหมือนกันละบางปีก็60-70 บาทบางปีก็57 58มันก็ไม่แน่
ครับอ๋อแล้วหมากอ่อนนะพ่อ
แต่ หมากอ่อนก็เหมือนกันมันแล้วแต่ฤดูกาลครับบางทีหมากมากมันก็ลดราคาหน่อยถ้าหมากเดือนมีนาเมษามันจะตกลูกละบาท2 บาท3 บาท
เขาซื้อไปทำอะไรครับพ่อหมากแห้งนะพ่อ
อันนี้ผมก็บอกไม่ถูกเห็นแต่เขามาหาซื้อแล้วก็อธิบายยาก
อ๋อเป็นพ่อค้าคนกลางมารับซื้อพ่อ
พ่อค้าคนกลางใช่
ครับ พ่อจันดีพอจะเปิดเผยได้ไหมครับพ่อทำสวนหมากรายได้ต่อปีได้ประมาณเท่าไหร่พ่อ
รายได้ต่อปีช่วงที่มันเต็มที่นะ
ครับ
พูดถึงลักษณะที่เราปลูกอยู่สี่ไร่นี่มันจะมีรายได้อยู่ประมาณ 200,000 บาทต่อปี
ครับ
ที่เราไม่คิดหมากที่ว่าเราขายย่อยนะปอกออกไปปีหนึ่งมันจะได้3 ตัน
ครับ
3 ตันก็ ตันละ60,000 กว่ามันก็3 3มันก็ตกไปเกือบ 200,000 แหละ
ครับต้นหมากครับพ่อต้นหมากที่พ่อปลูกนี่มันมีอายุกี่ปีนะพ่อ
หมากอายุมันก็ประมาณ 30-40 ปี
อ๋อมันอายุยืนเหมือนกันนะพ่อเนาะหมาก ครับผมเห็นที่สวนก็เพาะหมากไว้เยอะเหมือนกันนะพ่อเนาะอันนี้พ่อเพาะขายเลยครับ
ไอ้นี่พ่อขายครับ
ต้นละเท่าไหร่ครับ
ต้น13 บาท12 บาทแล้วแต่เอามากเอาน้อย
ถ้าคนสนใจจะซื้อพันธุ์หมาก
ก็ให้เขามาเอาที่นี่ก็ได้
อ๋อมาเอาที่สวนนะพ่อเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอบคุณพ่อครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกหมากนะครับพ่อครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ